สวัสดีค่ะ พบกับ Mom1010_garden นะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือกิ่งของริบบิ้นชาลี ที่ตัดเล็มออกมาจากกระถางที่พบว่าโคนเน่าจากการขนส่งนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆ ลงปลูกเจ้าริบบิ้นชาลีนี้ไปด้วยกันนะคะ กิ่งทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ พักเอาไว้ 2 วันได้แล้วค่ะ มาเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะ รองก้นกระถางด้วยนะคะ ด้วยฐานทุบค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมดินปลูกลงไปค่ะ ผสมกันลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าวัสดุปลูกของเราเป็นขุยมะพร้าวค่ะ ดินจะได้ไม่เป็นรานะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆ ให้เราใส่สตาร์เกิลจีลงไปผสมอีกเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราเตรียมดินปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกกิ่งของต้นริบบิ้นชาลีค่ะ โดยตัดเฉพาะส่วนที่เป็นยอดนะคะ มีความยาวประมาณ 1-1 นิ้วครึ่งค่ะ และเราก็ปักชำลงไปในดินปลูกได้เลยนะคะ ตัด ปักชำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็มกระถางเลยนะคะ เมื่อปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรารดน้ำได้เลยค่ะ รดไปชุ่มๆเลยนะคะ ในช่วงแรกนะคะ หลังปักชำแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆนำน้องริบบิ้นชาลีนะคะ ไปวางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนสัก 3-4 วันนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็สามารถรดน้ำได้ค่ะ อาจจะเป็นทุกๆวันหรือวันเว้นวันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของบ้านเพื่อนๆนะคะ หลังจากนี้พอรากเขาเดินดีแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำออกแดดได้เลยนะคะ ยิ่งเขาได้รับน้ำและแสงแดดที่เพียงพอ ใบของเขาก็จะออกสีและต้นก็จะฟูสวยด้วยค่ะ และในส่วนของตรงโคนกิ่งนะคะ ที่ไม่ค่อยมีใบอะค่ะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ ให้เราตัดเป็นข้อสั้นๆนะคะ แล้วก็โรยลงไปในดินปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ โชยน้ำให้น้องได้เลยค่ะ ที่บ้านนะคะจะโชยให้ในช่วงตอนเช้าค่ะ อาจจะทุกวันหรือวันเว้นวันค่ะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ และเมื่อรากใหม่เดินดีนะคะ ยอดของเขาก็จะแตกออกมาเองค่ะ เพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์การปลูกไม้ของตนเองได้เลยนะคะ